คืนนี้ผีหลอก ประพันธ์โดยชายขี้เหล้าสตอรี่ ย้อนกลับไปเมื่อ 15 ปีที่แล้ว เอ็มชายหนุ่มเลือดร้อน เขาเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งในกรุงเทพ และมักจะมีเรื่องต่อยตีกับอาชีวะสถาบันอื่นอยู่หลายครั้ง ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติของลูกชายที่กำลังคึกคะนอง อยากดัง อยากเด่นเป็นธรรมดา ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในช่วงเย็นวันนั้น เอ็มได้ไปนั่งดื่ม กินฉลองงานวันเกิดเพื่อน ที่หอพักใกล้ๆที่เรียน บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานตามสไตล์หนุ่มชายล้วน เขานั่งเล่นจนถึงช่วงมืด นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวรถประจำทางจะหมดเอาเสียก่อน เลยขอตัวกลับบ้าน โดยมีเพื่อนเจ้าของงานวันเกิดขับมอเตอร์ไซค์ออกมาส่งที่หน้าตลาดใกล้ๆ เพื่อรอรถ เมื่อมาถึงตลาดแห่งนั้นแล้ว เพื่อนที่มาส่งได้ขอตัวกลับไปก่อน เพราะง่วงมากๆ ทางเอ็มก็ไม่ได้ติดใจอะไร เขาจึงต้องรอรถประจำทางแถวนั้นคนเดียว รออยู่นานก็ยังไม่มีรถผ่านมาสักคัน เอ็มรู้สึกเบื่อเบื่อ เพราะยืนรอจนเมื่อย และเหมือนโชคร้ายเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เขามองเห็นว่ามีนักเรียนศึกษาอาชีวสถาบันอื่น ประมาณ5 คนกำลังเดินมาทางที่เขารอรถอยู่ และคนพวกนั้นก็มองเห็นเอ็มพร้อมท่าทางที่จะเตรียมจัดหนักกันเต็มที่สำหรับเอ็มแล้ว นักเลงไม่กลัวหรอก แต่กลัวมาเยอะ เมื่อคิดได้เขาจึงออกตัววิ่งหนีสุดฝีเท้าทันที เมื่อคนพวกนั้นเห็นก็วิ่งไล่ตามมา แต่ว่าเอ็มเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ ในการวิ่งหนีเป็นอย่างมาก เขาทิ้งห่างได้ไกลพอสมควร วิ่งเข้ามาด้านในของตลาด ที่ขณะนี้ร้านค้าต่างๆปิดหมดแล้ว ทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบสนิท วิ่งไปก็เริ่มเหนื่อย ตอนนี้ต้องหาที่หลบแล้ว เอ็มมองเห็นซอยเล็กๆที่มีรถแท็กซี่คันหนึ่งจอดอยู่เมื่อมองไปที่กระจกฝั่งคนขับเห็นว่ามีผู้ชายนั่งอยู่ข้างใน เขาจึงเคาะกระจกที่รถไว้เพียงครึ่งเดียวแล้วพูดว่าพี่พี่ผมขอเข้าไปหลบในรถหน่อยผมโดนไล่มา ชายคนนั้นพยักหน้าให้เอ็มดีใจมาก เขาเลยเปิดประตูหลังรถ แล้วเข้าไปหลบที่วางเท้าข้างล่างก่อนที่จะไม่ลืมปิดประตูรถ หลบอยู่ได้สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงฝีเท้าพวกคนที่ไล่ตามมา วิ่งผ่านข้างๆรถไป เขายังคงหลบอยู่แบบนั้นเพื่อให้แน่ใจก่อน เอ็มส่งเสียงเบาๆถามคนขับว่าพี่พี่พวกมันไปหมดแล้วหรือยัง หลบตรงนี้หายใจไม่ค่อยออกเลยชายคนนั้นตอบแค่เพียง เออ แต่แค่นั้นก็ทำให้รู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้างเอ็มค่อยๆโผล่ตัวขึ้นมานั่งที่เบาะหลังอย่างสบายใจเอ็มเห็นว่านี่ก็ดึกมากแล้วเลยบอกกับชายคนนั้นว่าขอบคุณพี่ที่ช่วยผมมากๆนะครับอ้อพี่ไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่กล้าออกไปรอรถที่ถนนกลัวเจอพวกนั้นอีก ชายคนนั้นเงียบไม่ได้พูดอะไรเอ็มเลยพูดต่อไปอีกว่าพี่จะไปส่งผมได้ไหม เดี๋ยวผมเพิ่มเงินให้ก็ได้ตอนนี้เหนื่อยแล้วออกรถเลยพี่ ชายคนนั้น เริ่มขยับเอียงตัวมาข้างๆเบาะแล้วบิดหัวกลับหลังหันมองมาที่เอ็มใบหน้าของเขาบวมอืดเขียวช้ำดวงตาถลนออกมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าและอ้าปากถามว่าไปส่งที่ไหน เอ็มที่ได้เห็นตกใจร้องเสียงหลงด้วยความกลัวเขาพยายามเปิดประตูออกแต่มันเปิดออกไม่ได้แถมตอนนี้ชายคนนั้นกำลังใช้ร่างกายที่บวมอืด แทรกผ่านช่องว่างระหว่างเบาะขยับตัวเข้ามาใกล้ๆตัวเขาเรื่อยๆเอ็มสติแตกมาก ทั้งดันและถีบประตูจนเปิดออกได้ในที่สุดเขารีบออกมาจากรถแท็กซี่คันนั้นแล้ววิ่งไปตามทางเรื่อยๆด้วยความกลัวดูเหมือนว่าไม่ไกลมากนักมีอีกซอยที่มองเห็นว่ามีแสงสว่างไฟเปิดอยู่เอ็มตรงเข้าไปในซอยนั้นเห็นว่าข้างในซอยมีร้านค้าเล็กๆพร้อมผู้ชายวัยกลางคน3 คนกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนเขารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างในตอนนี้ ผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะม้าหินอ่อนเห็นเอ็มวิ่งเข้ามาท่าทางเหนื่อยๆก็เลยถามว่าไอ้หนุ่มเป็นนักเรียนเหรอ ทำไมไม่กลับบ้านดึกแบบนี้แหละนั่นวิ่งหนีใครมาเอ็มที่ได้สติเล่าเรื่องทุกอย่าง ให้กลุ่มชายทั้ง3 คนฟัง เมื่อได้ฟังเรื่องเล่าของเขาผู้ชายคนเดิมได้พูดว่า ว่าแล้วฮ่าฮ่ารถแท็กซี่คันนั้นมันเป็นเพื่อนของลุงเองมันคอยขับรถหาเงินเลี้ยงดูเมียแต่ว่าเมียของมันดันไปติดการพนัน แถมยังหนีไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีกมันเสียใจมากเลยเอามีดแทงตัวเองตายในรถแท็กซี่นั่นแหละ พอได้ฟังคำบอกเล่าเอ็มพอเข้าใจมากขึ้นคนขับแท็กซี่คนนั้นคงจะเป็นผีอย่างแน่นอนได้แต่คิดในใจว่าวันนี้โชคร้ายสุดๆหนีอาชีวะที่อื่นแล้วยังมาเจอผีอีกเขากำลังจะโทรหาเพื่อนที่มาส่ง ให้มารับเขากลับหอกะว่าจะขอไปนอนด้วยวันนี้คงกลับเองไม่ไหว แต่ลุง3 คนนั้นคุยกันเสียงดัง เขาเลยเดินออกไปโทรที่หน้าทางเข้าซอยร้านค้าเพื่อนของเอ็มรับสายแล้วตกลงกันว่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปรับตรงที่เดิมคือถนนหน้าตลาดที่ได้มาส่งในทีแรกนั่นเอง หลังจากที่คุยกับเพื่อนเสร็จแล้วเขาตั้งใจว่าจะเดินไปหาลุงทั้ง3 คนเพื่อขอบคุณที่ให้นั่งพักเหนื่อย และเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด แต่เมื่อเดินกลับเข้าไปในซอยร้านค้าทุกอย่างมืดสนิทร้านค้าที่เคยเปิดไฟตอนนี้เป็นเพียงร้านค้าเก่าๆที่ดูเหมือนไม่มีคนอยู่ลุงสามคนที่นั่งตรงโต๊ะม้าหินอ่อนก็หายไปแล้วเช่นกันทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเพราะเขาจำได้ว่าออกมาคุยกับเพื่อนแค่แป๊บเดียวคนพวกนี้หายไปไหนหมดเฮ้ยหรือว่าลุงพวกนั้นจะเป็น ไอ้หนุ่มหาของกินให้พวกลุงหน่อยสิลุงอยู่ที่นี่หลายปีแล้วหิวจังเลยฮึฮึเสียงมาจากข้างบนร้านค้า เขาเลยเงยหน้ามองดูเห็นลุงทั้งสามคนนั่งอยู่บนหลังคาร้าน ทุกคนแลบลิ้นยาวๆออกมา ตวัดลิ้นไปมาและทำท่าทางเหมือนจะกระโดดลงมาหาเขา เอ็มวิ่งออกจากซอยนั้นด้วยความเร็วระดับสูงสุดทันที ระหว่างทางจำเป็นต้องผ่านซอยแท็กซี่คันนั้นอีกแล้ว ถึงจะกลัวแต่เอ็มก็อยากดูให้แน่ใจและเป็นการพักเหนื่อยไปในตัวเขามองเข้าไปในซอยมองเห็นแท็กซี่คันเดิมแต่มันเก่าและโทรมมากกว่าครั้งแรกที่เจอเอ็มเหนื่อยจนไม่อยากจะวิ่งอีกแล้ว เขาเริ่มโกรธมากกว่ากลัวไม่สนใจอะไรแล้วเลยพูดออกไปว่ามึงเป็นผีหรือว่าอะไร ก็มาดิครับจะต่อยให้กิ้งเลยเหมือนทุกอย่างเต็มใจเอ็มได้กลิ่นเหม็นเน่ามาจากข้างหลังเขาเลยหันไปดูมันคือ ชายคนขับแท็กซี่ที่ตอนนี้ร่างกายบวมอืดใหญ่มากและมีไส้ไหลออกมาจากท้องเป็นพวงยาวๆกองอยู่ที่พื้นชายคนนั้นกำลังใช้มีด ดึงไส้ตัวเองขึ้นเขาหันมองมาที่เอ็มแล้วพูดว่าขอพี่เก็บไส้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปส่ง ของแค่นี้มีเหรอที่เอ็มจะไม่วิ่งหนี ความกลัวชนะความโกรธเสมอ เขาซอยเท้าอย่างรวดเร็วแบบไม่หยุดพักวิ่งอย่างเดียววิ่งเท่านั้นทนเหนื่อยไป จนถึงที่ถนนข้างหน้าตลาดได้สำเร็จและได้เจอเพื่อนที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ข้างทางเอ็มรีบกระโดดขึ้นซ้อนท้ายรถ แล้วตบหลังให้เพื่อนรีบออกรถกลับหอทันที หลังจบเรื่องนี้เขายังนอนหอเพื่อนต่ออีกหลายวัน โดยที่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะคิดว่าคงไม่มีใครเชื่อแน่ๆ เวลาผ่านไปเมื่อพอเริ่มทำใจได้ เอ็มจึงกลับบ้าน และวันหนึ่งเขาได้คุยกับพวกเพื่อนๆ ตามภาษาผู้ชาย เพื่อนคนหนึ่งมีเรื่องมาเล่าว่า เมื่อเดือนก่อนได้ข่าวว่ามีนักศึกษาอาชีวสถาบันหนึ่ง5 คนถูกยิงตาย ซึ่งน่าจะเกิดจากโดนกลุ่มอื่นเล่นงานอีกที เอ็มที่ได้ยินเพื่อนเล่าคิดในใจว่า เฮ้อ5 คนเหรอ คุ้นๆ น่าจะใช่พวกที่ไล่ตามเขาเมื่อตอนนั้นหรือเปล่า หรือว่าบางทีทุกอย่างทุกคนที่เจอในคืนนั้นจะเป็นผีทั้งหมด ไม่มีอะไรที่เป็นความจริงเลย จะมีบ้างไหมคนที่โชคร้ายขนาดนี้ นี่คือเรื่องราวของเอ็มนักเรียนอาชีวะผู้ไม่เคยกลัวใคร